เฮ้ยเออเธอที่บ้านเรายังขาดอะไรอยู่บ้างอะเธอหยิบมาหน่อยดิ
ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆ เราขอแนะนำนะคะ ให้มาทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปหยิบทางนู้นกันนะ
อืม เฮ้ย
ก็พัดลมที่บ้านอ่ะมันเก่าแล้วเปิดเบอร์สุดอ่ะ ตดมดยังแรงกว่าเลยเธอ
แล้วนั่นล่ะแล้วแอร์ล่ะ
อากาศร้อนให้ตามหาแอร์แต่ถ้าน่ารักแบบแกต้องหาที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
อืมแต่ของพวกเนี้ยมันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะเธอ
งั้นต้องลองวิธีจ่ายแบบใหม่ TrueMoney Wallet ให้คุณใช้ก่อนจ่ายทีหลังที่ Lotus ทุกสาขาด้วย เพย์ เน็กซ์ เอ็กซ์ตร้า
สมัครเลย
มาป่ะ
สมัครง่ายๆที่ Lotus ทุกสาขา รู้ผลทันที พิเศษวันนี้เพียงสมัครและใช้วงเงินที่ Lotus ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท รับเงินคืน สามร้อย บาท
จ่ายแบบใหม่แบบสับต้องจ่ายด้วย เพย์ เน็กซ์ เอ็กซ์ตร้า